สามารถกินได้กรณีเดียวค่ะ ไม่แนะนำนะคะให้รับนมบริจาคกันเอง สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสุธีราเอื้อไพโรจน์กิจ กุมารแพทย์เชี่ยวชาญด้านทารกแรกเกิด และการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ โรงพยาบาลเมดพาร์ค ทารกสามารถกินนมแม่คนอื่นได้ไหมนะคะ สามารถกินได้กรณีเดียวค่ะนะคะ ก็คือเป็นนมที่นะคะผ่านการตรวจสอบนะว่าไม่มีนะการติดเชื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อแบคทีเรีย การติดเชื้อไวรัสนะคะนะแล้วก็ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นนมที่จากธนาคารนมแม่นะคะ เพราะว่าจะต้องมีการตรวจสอบนะคะจากแม่ที่บริจาคน้ำนมนะคะ ว่าปลอดโรคนะคะ ไม่มีโรคที่เป็นข้อห้ามในการให้น้ำนมนะคะ ก็คือโรค HIV นะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นการบริจาคกันเองนะคะ มีโอกาสที่จะติดโรคต่างๆ จากการให้นมได้นะคะ เช่นโรค HIV นะ โรคไวรัสบางชนิดนะคะ แล้วก็ เรื่องของการแพ้อาหารนะคะ ซึ่งบางทีคุณแม่ที่นะบริจาคอาจจะนะกินนมวัวแล้วลูกเราแพ้นมวัวนะกินไข่ลูกเราแพ้ไข่นั้นก็มีโอกาสที่จะมีอาการแพ้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำนะคะให้รับนมบริจาคกันเองนะคะ ถ้าสมมุติว่าจำเป็นที่จะต้องใช้นมนะคะ ก็จะต้องเป็นนมจากธนาคารนมแม่นะคะ